สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ ปัญหาขยะพลาสติกในประเทศไทยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ ครับ
เรามีข้อมูลหลายส่วนเลย ทั้งโรดแมปการจัดการขยะพลาสติกของภาครัฐเอ่อข้อมูลจากสภแล้วก็มีงานวิจัยเรื่องผลกระทบต่ออุตสาหกรรมด้วย รวมถึงบทความจาก บี บี ซี อะค่ะ
ครับผม
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาดูกันให้ชัดๆนะคะว่า สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง นโยบายภาครัฐว่าไง แล้วแต่ละส่วนต้องปรับตัวกันยังไงบ้าง
ครับ เริ่มที่สถานการณ์ก่อนเลยไหมครับ คือข้อมูลบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยสร้างขยะพลาสติกปีหนึ่ง ไม่ใช่น้อย ๆ เลยนะฮะ ประมาณ สอง ล้านตัน
โห ปีละ สอง ล้านตัน
ครับ คิดเป็นประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ของขยะทั้งหมดที่เราสร้างกันเลยนะครับ
เยอะมากเลยนะคะ แล้วเรื่องการจัดการล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
อันเนี้ยน่ากังวลครับ จาก สอง ล้านตันที่ว่าเนี่ย เอาจริง ๆ ที่นำกลับไปใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ จัง ๆ มีแค่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ล้านตันเอง
ก็คือแค่ราวๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในสี่เองสิคะ
ครับ ใช่ครับ ที่เหลืออีก หนึ่งจุดห้า ล้านตันหรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็คือไม่ได้กลับเข้าระบบรีไซเคิลหรือใช้ประโยชน์ต่อ ส่วนใหญ่ก็เป็นพลาสติกที่เราใช้แล้วทิ้งเลย พวก Single Use อะครับ
อ๋อ พวกถุงร้อน ถุงเย็น ถุงหูหิ้ว แก้วหลอด กล่องโฟม ที่เราใช้แป๊บเดียวทิ้งนั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วยิ่งช่วงโควิดที่ผ่านมานี่เอ่อสถานการณ์ยิ่งดูแย่ลงไปอีกนะครับ
ยังไงคะ
ปี หกสาม นะครับ ปริมาณขยะพลาสติกมันเพิ่มขึ้นมาเอ่อสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับ เทียบกับปีก่อนหน้าจากวันละประมาณ ห้าพันห้าร้อย ตัน กลายเป็น หกพันสามร้อย ตันต่อวัน
โอ้โห
สาเหตุหลักๆ ก็คงมาจาก Delivery เนาะ แล้วก็เรื่องการคัดแยกขยะที่อาจจะลดลงด้วย
ใช่เลยครับ สั่งอาหารออนไลน์กันเยอะขึ้น แล้วคนก็อาจจะกังวลเรื่องความสะอาดตอนคัดแยกขยะรีไซเคิลด้วย
แล้วผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนี่ก็คงต้องพูดถึงเลยเนาะคะ ทั้งเรื่องที่ฝังกลบไม่พอ มันย่อยสลายช้ามากเป็นร้อยๆ ปีเลย
ครับ อุดตันท่อระบายน้ำอีก แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยคือมันปนเปื้อนลงไปในแหล่งน้ำในทะเล กลายเป็นไมโครพลาสติก วิเจ้าพลาสติกชิ้นเล็กจิ๋วๆ ที่เรามองไม่เห็น แต่มันปนเปื้อนไปทั่ว อาจจะเข้าร่างกายเราได้ผ่านห่วงโซ่อาหารด้วย น่ากลัวนะคะ
ครับ แล้วไทยเราก็เออดันติดอันดับต้นๆของโลกด้วยนะครับ เรื่องปล่อยขยะพลาสติกลงทะเลเนี่ย
อืม ก็เลยเป็นที่มาของ Roadmap การจัดการขยะพลาสติก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวโรดแมพนี้มีเป้าหมายหลักๆ อยู่ สอง ข้อใหญ่ ๆ เลย ข้อแรกคือต้องลดแล้วก็เลิกใช้พลาสติกบางประเภทที่เป็นเป้าหมายหลักๆ โดยพยายามหาวัสดุอื่นมาทดแทนที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่า
ที่เราเห็นชัดๆ ว่าเลิกไปแล้วก็มี แคปซีลฝาขวดน้ำดื่ม พลาสติกผสมสารออกโซที่ทำให้แตกตัวเร็ว แต่ไม่ใช่ย่อยสลายจริง แล้วก็ไมโครบีดส์พวกนี้เลิกตั้งแต่ปี หกสอง แล้วเนาะ
ครับ ส่วนที่กำลังจะถึงตามโรดแมพก็คือภายในปี สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด เอ่อตามแผนเดิมนะครับ
ค่ะ เห็นว่ามีการสื่อสารเรื่องปี หกสิบห้า ด้วยในบางประเด็น แต่ตามเอกสารคือปี หกสิบแปด เนาะที่จะเลิกใช้ถุงพลาสติกหูหิ้วแบบบางๆ กล่องโฟม แก้วพลาสติกบางๆ แล้วก็หลอดพลาสติก
ใช่ครับ อันนั้นคือเป้าหมายแรก ส่วนเป้าหมายที่ สอง ก็คือการนำขยะพลาสติกที่เป็นเป้าหมายเนี่ยกลับมาใช้ประโยชน์ให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับ ทั้งหมดนี้ก็อยู่ภายใต้หลักการที่เรียกว่าเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ Circular Economy นั่นแหละครับ คือพยายามหมุนเวียนทรัพยากรกลับมาใช้ให้คุ้มค่าที่สุด ไม่ใช่ใช้แล้วทิ้งไปเลย
พอพูดถึงเป้าหมายเลิกใช้ในปี หกสิบแปด นี่ มันก็กระทบผู้ประกอบการโดยตรงเลยนะคะ โดยเฉพาะรายเล็กๆ อย่างที่งานวิจัยว่าไว้ แล้วในภาพรวมมีการขับเคลื่อนเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ มีโครงการอะไรบ้าง
ก็มีความร่วมมือจากหลายส่วนนะครับ ทั้งรัฐและเอกชน อย่างโครงการ Everyday Say No to Plastic Bags ที่ห้างร้านต่างๆ เข้าร่วมเยอะมาก หรือการห้ามใช้ถุงพลาสติกกับโฟมในอุทยานแห่งชาติ อันนี้ก็ชัดเจน
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีโครงการดีๆ อย่างการรับบริจาคพลาสติกสะอาดไป upcycle เช่น โครงการเปลี่ยนพลาสติกเป็นบุญ หรือโครงการวนที่รับพวกฟิล์ม พวกถุงสะอาดสะอาดไปจัดการต่อ แล้วก็มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับพวกแพลตฟอร์มส่งอาหารด้วยนะครับ ให้ช่วยกันลดพลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้ง
ในมุมของผู้ประกอบการเอง จากงานวิจัยที่เราดูมาก็น่าสนใจนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็เห็นด้วยนะเรื่องรักษาสิ่งแวดล้อมสนับสนุนนโยบายรัฐ แม้ว่าจะกระทบธุรกิจเขาก็ตาม โดยเฉพาะรายเล็กที่ยอดขายอาจจะลดลง
ครับ ผู้ผลิตเองก็พยายามปรับตัวกันนะฮะ ทั้งปรับปรุงกระบวนการผลิต ลดของเสีย พัฒนาคน แล้วก็ที่สำคัญคือพยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
พวก Eco Design อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คิดเรื่องผลกระทบตั้งแต่ตอนออกแบบเลย แต่ก็นั่นแหละครับ ผู้ผลิตรายใหญ่ ๆ เขาก็มักจะมีความพร้อมมากกว่า ทั้งเรื่องเงินทุน เรื่องเทคโนโลยีในการปรับตัวตรงนี้
ส่วนฝั่งคนขายหรือผู้จำหน่ายก็พยายามหาบรรจุภัณฑ์ทางเลือกมาใช้นะคะ แต่ก็ยังเจอปัญหาว่า เออราคามันสูงกว่าพลาสติกเดิม แล้วบางทีก็อาจจะไม่ทนเท่าเดิมด้วย
ครับ ซึ่งจุดนี้มันก็โยงไปถึงบทบาทของผู้บริโภคอย่างเราๆนี่แหละครับ แล้วก็บริบทของโลกด้วย อย่างที่ บี บี ซี เขานำเสนอไว้
ค่ะ ว่ายังไงบ้างคะ
คือพลาสติกเองเนี่ย เอาจริง ๆ มันก็มีประโยชน์มากๆนะครับ แล้วก็ยังจำเป็นในหลายอุตสาหกรรม มันเบา มันเหนียว กันน้ำได้ดี อย่างในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ย ช่วยลด food waste ได้เยอะเลย หรือทางการแพทย์พวก syringe พลาสติกอะไรพวกนี้
อืม จริงด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นความท้าทายจริง ๆ อาจจะไม่ใช่การบอกว่าต้องเลิกใช้พลาสติกไปเลยทั้งหมด แต่เป็นการที่เราจะจัดการมันตลอดวงจรชีวิตยังไง ให้ดีขึ้น ให้ลดผลกระทบที่เป็นมลพิษให้ได้มากที่สุด
มีข้อมูลหนึ่งน่าสนใจมากเลยค่ะ เรื่องรีไซเคิลที่บอกว่าทั่วโลกมีพลาสติกแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ที่รีไซเคิลแล้วได้คุณภาพเท่าเดิม แบบ closed loop
ใช่ครับ ตัวเลข สองเปอร์เซ็นต์นี่น้อยมากจริง ๆ มันสะท้อนเลยว่าการรีไซเคิลพลาสติกให้กลับมามีคุณภาพดีเหมือนเดิมเนี่ย มันท้าทายมาก ส่วนใหญ่มันจะถูก downgrade คุณภาพลงไปเรื่อย ๆ ในแต่ละรอบ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นการตัดสินใจของผู้บริโภคจึงสำคัญมากครับว่าเราจะเลือกสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่ใช้บรรจุภัณฑ์ทางเลือกอื่น ๆ ไหม เช่นแก้วหรือกระป๋อง หรือเราจะยอมรับต้นทุนที่อาจจะสูงขึ้นนิดหน่อย หรือยอมรับบรรจุภัณฑ์ที่อาจจะหน้าตาไม่สวยเท่าเดิม เพื่อช่วยลดปัญหาตรงนี้
สรุปแล้วสถานการณ์ขยะพลาสติกในบ้านเราก็เป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ นะคะ แต่ก็มีความพยายามในการจัดการผ่านโรดแมพที่ชัดเจน เน้นทั้งลดเลิกใช้แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ตามแนวทางเศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายจริง ๆ ค่ะ
ครับ ทางภาครัฐ เอกชน ผู้ผลิต ผู้จำหน่าย และก็ผู้บริโภคอย่างพวกเราทุกคนเนี่ยแหละครับ
ก็คงต้องทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดนะคะว่า นอกจากนโยบายรัฐการปรับตัวของธุรกิจแล้วเนี่ย พฤติกรรมของเราแต่ละคน ความตระหนักรู้และความเต็มใจที่จะปรับเปลี่ยนความเคยชิน หรือยอมจ่ายแพงขึ้นนิดหน่อยเพื่อเลือกใช้สิ่งที่ดีต่อโลกมากกว่า มันจะมีส่วนสำคัญแค่ไหนในการแก้ปัญหานี้ให้ยั่งยืนจริง ๆ นะคะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ